น้องจะเป็นเออ่ขาวดำครับไม่รู้ลูกน้องผมน้องโมโม่น้องก็ตายลูกผมมีคนบอกว่เาเป็นเจ้าของเหรอโมโม่ใครอะพีใครมาบอกอะไรอ่ะเดี๋ยวนีนุ่งเก็บพีโมโม่คิดถึงโมโม่มาพาไปดูโมโม่เลยโมโม่อยู่กัน,นแล้วน้องเรียกกลับมาดีคือวิ่งเลยอือ ไว้โ้น่าไรหนึ่งเลยอืมโมโมนี่พ่อจะลุกป๊โป๊าปายังไมนลุกแอู้ยล็กยูนแต่นี่ครับน้องเป็นน้องก็ตายแบบว่าของแท้นะฮะไม่ใช่ตุกตาต้องกลับปะ ฉันไว้เพียงลำพัง